ยกแรก
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระตุน
เจอกับทีม SPD บ้านครูดาดี
นักกีฬายอดเยี่ยมนะครับ เชิญครับ
ค่ะในรุ่นอายุไม่เกิน 6 ปีชายนะคะคลาส C ค่ะ
หน่อย
เด็กชายทิติวัฒน์ชัยมาศจากทีม KAT เป็นตัวแทนใช่ไหมคะ ตัวแทนโอเคค่ะ
เออ บล็อกด้วยบล็อกด้วยลูก บล็อกด้วยออกบล็อกด้วย เอ้ยรอบดิรอบด้วย รอบด้วย ได้8แล้วลูกหลายคนสนามหัน เอา สู้เต็มที่ลูก ดีแล้วดีแล้วเยี่ยม พี่โอ๊คเก่งแล้ว
และในรุ่นไม่เกิน 6 ปีหญิงนะคะ เด็กหญิงศิรินนดาสวัสดิ์วงศ์จากสโมสรอาชิราเทควันโด รับแทนใช่ไหมคะ
เตะลูกเตะ เตะลูกเตะ
โอเค
เตะลูกเอ้ยพักเตะลูก พัก
รับแทน
เตะลูก
รับแทน
เตะออก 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 พักเตะลูก เตะลูกดูสกอร์เตะอย่างเดียว ไม่ต้องมอง เตะออกเตะ
รางวัลนะคะใช่ค่ะ
ยกหนึ่งคะแนนตามอยู่2 แต้ม โอ้เก่งแล้วโอ้เก่งแล้ว34แล้วลูก เจอไป34แล้วลูก
ประกาศนะคะท่านใดพบเห็น ID card เด็กชาย ปรินบุญแสง ขออภัยนะคะกรินบุตรวิชานำส่งคืนได้ที่โต๊ะของใบส่งพิเศษนะคะไปประกาศนียบัตรนะคะ ID card เด็กชายกริน บุตรวิชานะคะทีม
เช็คจังหวะเข้า
รับ
เตะลูกเตะเตะ
ออกไป
เช็คจังหวะเลยลูกเช็คจังหวะหน่อย สองข้างลูกสองข้าง
เหมือนเดิมนะคะ
ออกเลยลูกออกข้างออกเลย
กองเชียร์คะ เดี๋ยวรบกวนขยับด้านนอกให้หน่อย
ออกเช็คจังหวะเช็คจังหวะ
เดี๋ยวรบกวนขยับตรงนี้นะคะ ได้ขยับตรงนี้ก็ได้ค่ะ รถอยู่กับเด็กเลยนะคะเด็กขยับไปเลย
เช็คจังหวะหน่อย
ประกาศนะคะ เด็กชายทีมปกรณ์ หมวดอ่อนจากทีม NP น้ำทนเทควันโดยิมไปที่สนามดีด็อกด่วนเลยนะคะ ทีมปกรณ์หมวดอ่อนจาก NP นะคะ ไปสนามดีด็อกในเวลานี้ด่วนเลยค่ะ
ลบหน่อยสิลูก เชียร์ออกหน่อยลูกเชียร์ออกหน่อยออกเขาเตะเต็มเต็มเลยออก มาแล้วเตะ
ขยับได้ไหมคะ ขยับได้ไหมคะกองเชียร์ให้โค้ชกับนักกีฬานั่งนะคะ ออกหน่อยออกหน่อย ขอบคุณมาก
เป็นโค้ชแทน
กองเชียร์หรือเปล่าคะ กองเชียร์ขยับเลยค่ะ กองเชียร์คะขยับออกหน่อยค่ะ ให้นักกีฬานั่งตรงนี้นะคะ
เพียวก็ได้เหรียญทองอ่ะเพียวไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรพี่โอ๊คได้47ลูก แต้มเยอะที่สุดเลยนี่พี่โอ๊คเก่งแล้วพี่โอ๊คเก่งขึ้น เหรียญเงินครับพี่โอ๊คเก่งแล้ว
เที่ยวหน้าเดี๋ยวพี่โอ๊คก็เหรียญทอง ก็ได้เหรียญเงิน